ไปตามติดชีวิตของเสี่ยคนนี้กันค่ะ เสี่ยเค้กรังสรรค์สุวรรณสอนนะคะ พ่อค้าบะหมี่เกี๊ยวที่มีชื่อว่าฮ่องเต้บะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดง ขายอยู่ที่หน้าหมู่บ้านกฤษดานครนะคะ ถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ คือเสี่ยเค้กเนี่ยเขาเคยเป็นข่าวดังมาแล้วนะคะ คุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาลักษณะแบบนี้นะคะ
อืม
ก็คือเป็นพ่อค้าขายบะหมี่นะคะ แล้วก็ชอบใส่ทองเส้นใหญ่ๆเนี่ยตอนขายบะหมี่อยู่ด้วย และบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เสี่ยเค้กเท่านั้นนะคะ ที่ใส่ทอง ทั้งภรรยาลูกจ้างคือทุกคนใส่ทองหมดเลย
โอ้โฮ
อ๋อบอกเลยว่าเข้าไปในร้านเนี่ยไม่ใช่บะหมี่นะที่เหลืองอลาม แต่เป็นทองที่เขาใส่นั่นแหละเหลืองอร่ามไปหมดเลย
ทอง เออ ทองใครอะ
ยังไม่รู้
<chuckles>
ก็เป็นทองที่คาดว่าเขาน่าจะทำงานกันด้วยความแบบเหน็ดเหนื่อยจนได้มีมาใส่นั่นเองนะคะ
เออ อื ม อืม
ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่แค่การใส่ทองเท่านั้นนะคะ ที่โดดเด่น คือเสี่ยเค้กเนี่ยเขายังมีชื่อเสียงมาจากการที่เป็นคนใจบุญด้วย
ค่ะ อืม
ก็คือมีการติดป้ายที่หน้าร้านบะหมี่นะคะว่าสตรีมีครรภ์คนจนคนไร้ที่พึ่งมาขอกินฟรีได้ตลอด คือเสี่ยเค้กเขาจะไม่คิดเงินเลย
อืม โอ้โฮ
เพราะเขาบอกว่าเขาเข้าใจหัวอกคนจนดีนะคะ เนื่องจากตัวเองเนี่ยก็คือเคยจนมาก่อนเหมือนกัน
อืม คือถ้าฟังมาแค่ถึงตรงนี้นะ คือจะเข้าใจว่าร้านบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงของเสี่ยเค้กเนี่ย
ค่ะ อืม
คือจะต้องมีการ เอ่อ มีการขายรายได้เนี่ยค่อนข้างดี กำไรค่อนข้างดีเลย
ค่ะ
ถึงขั้นที่ว่ามีทองใส่ทั้งตัวเองทั้งภรรยารวมไปถึงลูกจ้างด้วยแบบนี้
อืม ใช่
แล้วก็ยังมีเหลือมาให้กับคนยากคนจนอือฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะคะ เสี่ยเค้กเนี่ยยังให้ข้อมูลไว้อีกด้วยว่าสร้อยทองคำที่ใส่อยู่ทั้งตัวเนี่ย เอาแค่ที่คอก่อนนะ ขึ้นที่คอเลย ที่คอก่อนเลย เส้นละ สิบห้า บาท สอง เส้นนะคะ แล้วก็สร้อยทองคำที่มือเนี่ย เส้นละ ห้า บาท สอง เส้น รวมที่ใส่อยู่ตอนนี้ก็หนักประมาณ สี่สิบ บาท หรือราวๆ หนึ่งล้านหกแสนบาทเท่านั้นเอง ไม่ได้มากไม่ได้มาย เสี่ยเค้กบอก
อื
แค่หนึ่งล้านหกแสนบาทนะคะ
ม
นอกจากนี้เสี่ยเค้กก็ยังกระซิบอีกด้วยค่ะว่าเนี่ยเพิ่งไปดูสร้อยทองหนัก หนึ่งร้อย บาทที่ชลบุรีมา ไปดูมาแล้วเนี่ยก็สวยดีนะอยากได้ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะต้องมีการเก็บเงินอีกสักพักนึงแหละ ถึงจะไปซื้อสร้อยทองหนัก หนึ่งร้อย บาทเส้นนี้มาไว้ครอบครอง เพื่อเป็นรางวัลให้กับชีวิตนั่นเองค่ะ ทีนี้หลายๆคนเห็นแบบนี้แล้วก็สงสัยแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องทำมาค้าขาย
อืม
ต้องพบเจอผู้คนมากมาย
ค่ะ
แถมสถานที่ที่ขายบะหมี่เกี๊ยวเนี่ยก็เอ่อเขาเรียกว่าที่พบคนพลุกพล่านไป
พลุกพล่านด้วยเออ
เอ่อคนผ่านไปผ่านมาเยอะเลย ก็อดเป็นห่วงนะคะว่า
ค่ะ
เอ๊ะ เสี่ยเค้กแบบนี้เนี่ยมันจะไปล่อตาล่อใจโจรหรือเปล่า เออ เดี๋ยวโจรจะมาปล้นเอานะ เสี่ยเค้กเนี่ยก็ยักไหล่ชิวๆเลยค่ะ บอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนแถวนี้รู้จักกันหมดทั้งนั้นที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำความดีช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอด
อืม
ถ้าหากว่าใครมาคิดร้ายก็เชื่อนะคะว่าตัวเองเนี่ยมีของดีคุ้มครองอย่างแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นค่ะก็อย่าเสี่ยงกับตนดีกว่า มันไม่คุ้มเสี่ยเค้กบอกว่าว่าอย่างนี้
อา ค่ะ แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะยังไงคะ
ดูเหมือนว่าจะมีงานเข้าเสี่ยเค้กซะแล้วค่ะ
อ้าว
เพราะว่าเรานะคะได้รับข้อมูลมาจากเจ้าหน้าที่สรรพากรนะคะ ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสำรวจของสรรพากรเนี่ยเตรียมจะลงไปตรวจสอบร้านเสี่ยเค้กแล้ว
ทำไมล่ะคะ
ก็คือมาจากการที่เสี่ยเค้กเนี่ยเขาใส่สร้อยทองนั่นแหละเออ
อ่า
ก็คือเห็นแบบอุ๊ยใส่สร้อยทองมูลค่าสูงแบบ เอ๊ะ ทำไมขายบะหมี่อยู่ดีๆ โดนตรวจสอบซะแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็คือการที่เจ้าหน้าที่สรรพากรเขาจะลงไปตรวจสอบเนี่ย ก็แค่จะไปดูว่าเสี่ยเค้กเนี่ยมีการชำระภาษีถูกต้องหรือเปล่า
แค่นั้น
แค่นั้นค่ะ
อ๋อเป็นห่วงเป็นใยเออเป็น
เออ มีความเป็นห่วงเป็นใยก็เลยอยากจะเข้าไปเยี่ยมตรวจสอบสักหน่อย
เออ อ่าแล้วนี่ก็เป็นความเห็นของเจ้าหน้าที่สรรพากรนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากที่ผ่านมาค่ะถนนแจ้งวัฒนะยาวไปจนถึงปากเกร็ดเลยนะคะมีร้านขายบะหมี่เกี๊ยวอยู่มากมายหลายร้านเลยแต่เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยก็ไม่เคยเห็นร้านบะหมี่เกี๊ยวร้านไหนนะคะที่มียอดขายกำไรสูงแบบร้านบะหมี่ของเสี่ยเค้กมาก่อนเจ้าหน้าที่สรรพากรเนี่ยก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าเสี่ยเค้กนั้นเนี่ยมีธุรกิจอื่นๆรวมถึงมีรายได้จากช่องทางไหนเพิ่มเติมหรือไม่ค่ะ
ค่ะ ซึ่งการตรวจสอบของสรรพากรนะคะ ก็คือ คือฝ่ายสำรวจเนี่ยเขาจะลงพื้นที่อะค่ะ เพื่อประเมินรายได้หลังหักต้นทุนค่าใช้จ่ายของร้านบะหมี่ของเสี่ยเค้กนะคะ โดยจะเป็นการสอบถามแล้วก็ประเมินจากการเฉลี่ยลูกค้าที่มาอุดหนุนในแต่ละวันค่ะ ว่ามากินบะหมี่ที่ร้านของเสี่ยเค้กเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพื่อเป็นการตรวจสอบรายได้รวมของร้านนั่นเองค่ะ
คือคือยังไงคะคือจะนับว่าเอ๊ะวันนี้มีคนกินกี่ชามอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ่า อันนี้อาจจะเป็นวิธีเก่า แต่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
สรรพากรเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้การสำรวจเนี่ยมันไม่ต้องไปนับ ไม่นับ ไม่ต้องไปนับชามเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิธีการประเมินที่ละเอียดยิ่งกว่านั้นอยู่ค่ะ แต่ว่าเรื่องข้อมูลการเสียภาษีใดๆนะคะ ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่สามารถนำมาเปิดเผยสู่สาธารณะได้นั่นเองค่ะ
อ่ะเอาเป็นว่าจากขายบะหมี่เกี๊ยวอยู่ดีๆเนี่ยจะกลายเป็นโดนตรวจสอบเรื่องความร่ำรวยซะอย่างนั้นจริงหรือไม่นะคะเดี๋ยวเราอาจจะต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ก็เชื่อว่านี่เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าสรรพากรเนี่ยเขาก็เก็บข้อมูลร้านบะหมี่
อืม ค่ะ ใช่ อืม
บนเส้นแจ้งวัฒนะไปถึงปากเกร็ดอยู่ตลอดเลยค่ะถึงได้รู้นะคะว่าไม่มีร้านไหนที่จะดูมีรายได้สูงเท่ากับร้านของเสี่ยเค้กอ่ะ
อ๋อ
รอติดตามกันต่อไปค่ะ
ค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ